สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นะคะ Free Fire มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคครับผมนี่เลยครับผมทรงอย่าง bad ไม่ sad นะครับ ทรงอย่าง bad เนอะอ่ะก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะชุดนะคะผมก็คือเสื้อนะคะเสื้อ bad boy นะคะแล้วก็มากับ skin ปืนนะคะผมเป็นตัวนี้เลยมันเป็นปืนอะไรอะทุกคน มันคือปืนอะไร ปืนปืนไปดูข้างในดีกว่า ท้อใจ <laughs> เรียกชื่อปืนไม่ถูกเฉยเลยอะทุกคนคะอ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่ามันคือปืนอะไรนะคะก็มันเป็นเอ่อกาชาสามเหรียญนะคะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะหมดเยอะหรือเปล่าแต่พี่แก้วบอกเลยว่าชุดนี้สวยนะทุกคนใครที่เล่นตัวผู้ชายนะคือชุดนี้สวยคือกางเกงดีรองเท้าดีเสื้อดีโอ้ดีดีนะคะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพี่แก้วมีเพชรอยู่ที่หกห้าห้าแปดเก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้นะฮะ หมดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะผมอ๋อ เขาเรียกนะ แม็กสิบหรอ เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ค่าสถานะเป็น damage บวกสองความเร็ว reload ลดลงนะคะแล้วก็ magazine บวกหนึ่งนะคะก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้นะคะผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe พี่แก้วด้วยเฮ้ย บัตเตยา บัตเตยามาให้ดิเฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าได้สองอัน ก็ก็โอเคโอเค โอ้ทรงอย่าง bad มากเลยนะคะโทเค็นแรกมาแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ เฮ้ย โอ้พระเจ้า เฮ้ย เรามาลุ้นโทเค็นสุดท้ายทุกคนฮุบรัก เอาว่ะครบชุด จะครบชุดแล้วนี่จะครบชุดแล้วนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งพี่แก้วขอเลือกนิดนึงมันต้องเอากี่อันนะ ได้ปะ นี่เนาะ โอเคพี่แก้วขอเลือกออกนิดนึงก่อน เอ้ยทรงยังแบดแซดยังบอย เอ้ย เอ้ย ปะ พี่ว่าพี่แก้วส่งเข้าไปในนี่ก่อนดีกว่าไหมอันเนี้ย เออ จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาระบายเฮ้ยชะบะไฮชะบะแฮะ ทุกคนค่ะ ดู ทุกคนอย่าลืมนะ ดูอย่าง อย่าดูอย่างเดียวนะคะ ฝากกดไลค์ให้พี่แก้วด้วยนะคะผม ถ้าใจดีก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วหน่อยนะคะผม อุ๊ย มาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะทุกคน มาว่ะ มาเดี๋ยวมาคำนวณเพชรกันดีกว่า เมื่อกี้มีอยู่ หกห้าห้าแปดเก้า นะคะ ลบ หกสี่ นี่ครับผม สามสามหก นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ไดมอนด์นะครับ หนึ่งสองห้าสาม นะฮะ ได้สามกาชานะครับผม แล้วก็ได้สกินปืนนะครับผม mac สิบ นะครับผม แล้วก็ได้ชุดทรงอย่างแบดชุดนี้เลยนะครับผม คุ้ม พี่แก้วว่าคุ้ม แค่ชุดก็คุ้มแล้วจริงๆนะคะ ทุกคนคะ ใครสุ่มแล้วนะคะ หมดเท่าไหร่นะคะผม หมดน้อยกว่าพี่แก้วนะคะ หมดน้อยกว่า พันสองร้อยห้าสิบสาม หรือว่าหมดมากกว่าพี่แก้วนะคะ ลองคอมเมนต์บอกดูบ้างนะครับ แต่ว่าที่พี่แก้วกดเมื่อกี้คือหมุนแต่แบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไดมอนด์อย่างเดียวเลย ไม่ได้หมุนแบบหนึ่งครั้ง สิบเก้า ไดมอนด์นะคะ ใครมีเทคนิคอะไรก็มาพิมพ์บอกกันบ้างละกันนะคะผม ก็ใครนะคะผมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่แก้วนะคะผมอยากถึง สามหมื่น ซับไวๆแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.